เรื่องย่อละครเรื่องมือปราบกระทะรั่วตอนที่ 17 ออกอากาศวันอังคารที่ 24 ธันวาคม 2567 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 เฮียหมารับบทโดยชายชาตโยดม พ้นความผิดและได้ออกจากคุก หลังจากนั้นเฮียหมาก็ร่วมมือกับสารวัตรเป้ง รับบทโดยต๊อกศุภกร และทีมตำรวจเพื่อจัดการกับนายใหญ่ เพื่อช่วยให้มาวินซึ่งรับบทโดยเต๋อฉันทวิชช์พ้นผิด แต่สถานการณ์กลับตึงเครียดขึ้นอีก เมื่อคิงรับบทโดยวิทย์ พชรพล ให้การกับสารวัตรติ๊ก ซึ่งรับบทโดยเป้ทวีฤทธิ์ว่ามาวินเป็นพวกเดียวกับตน เฮียหมาและสารวัตรเป้งยิ่งเครียด ก่อนที่จะเร่งสืบข้อมูลและตามจับลีโอ รับบทโดยหรั่งอภิวิชญ์เพื่อช่วยมาวินออกจากคุก